คอหมูย่างคลุกฝุ่น ข้าวอบมันกุ้งค็อกเทล โอ้โหทุกคนครับตอนนี้คือแบบน่ากินมากเราจะย่างให้ข้างนอกมันเกรียมๆใช่ไหมเทลงไปเลยครับมันกุ้งของบ้านเราครับนี่ <laughs> เป็นการหุงข้าวแบบใหม่ พอรถชนบุ๊กเป็นไงบ้าง กูรับรองว่าสังกะสีนั้นอาจจะแบบ สตาร์ท ไอสัตว์เอ้ย
เล่าประสบการณ์นะคะเรื่องนี้ต้องถึงพี่แจ็ค
<laughs> มาถึงพี่แจ้งเลยเหรอ
ใช่ทำไมเกิดอะไรขึ้นคะ
ทุกคน นี่ก็แบบกำลังนอนอยู่เลยวันนี้แบบนอนกำลังหลับแบบสบายเลยนะกึ่ง เหมือนมีคนเคาะประตู ได้ยินแล้วตื่นแล้วแต่ไม่กล้าลุก พอรู้ว่าบุ๊กก็เป็นคนไม่เคาะ
อืม
แล้วจะ บ้าคะบ้าคะบ้าคะแม่บ้าน
แม่บ้าน เขาไม่ค่อยกล้าปลุกไง
มาเคาะเรียก
อืม
แล้วต้องตื่นขึ้นมาเพราะอะไรไหมทุกคนเพราะว่าชุดของแม่บุ๊กขายหมดเรียบร้อยฮะทุกคนเราต้องรีบมาแพ็คเพราะว่าเดี๋ยวไปรษณีย์จะมารับ
10 โมงค่ะทุกคนแล้วตอนนี้9:23แล้วค่ะ
อ่ะ หุยทั้งหมดกี่ตัว
223ตัวค่ะ
ขายหมดเรียบร้อยแบบเดียว3สีขอบคุณมากใคร
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
เพื่อนๆคนไหนที่แบบอยากติดตาม ชุดของแม่บุ๊กติดตามได้ที่เพจนี้เดี๋ยวขึ้นมาให้ Book by BB Memory เข้าไปติดตามไว้ฮะทุกคนเพราะว่าเราจะไลฟ์สดขายอย่างเดียว
เอาจริงๆอะเราก็เหมือนแบบแค่อยากให้ทุกคนใส่ชุดเหมือนบุ๊กแค่นั้นเองไม่ได้แบบว่ากะจะแบบว่าเฮ้ยเราต้องทำอันนี้เพราะว่าบุ๊กอะเรามีงานที่แบบว่าต้องทำอะไรเงี้ย่
แค่นั้นเอง ใช ไม่ได้หวังกำไรเลยนะ
ใช่แล้วอยากจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่แบบรู้สึกประทับใจมากๆอ่ะมีคนในเดมมาหาเขาบอกว่าใส่ไม่ได้หรอกแต่ซื้อไปอย่างนั้นแหละเพราะว่าจะ
ไม่ได้หวังเลย
support จริงเหรอคะเขาบอกไม่เป็นไรแบบ support เรื่องอื่นก็ได้แบบแค่ดูคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็แบบประทับใจแล้วเขาบอกไม่เป็นไรแบบเขาอยากซื้อเขาจะซื้อแบบทุกคอลเลกชันเขาบอกอย่างเงี้ยใส่ไม่ได้ก็จะซื้อเก็บไว้เขาพูด
เราซื้อเก็บไว้ เพราะว่าเสื้อของแม่บุ๊กอะข้างหลังอะเป็นแบรนด์ของแม่บุ๊กเลยนะเป็นป้ายของแม่บุ๊กเลยแบบมีตัวเดียวในโลกอะ
อืม อือหือ อืม
โอเคทุกคนเดี๋ยวมาดูปริ้นออเดอร์กัน <laughs> อยากดู มาแล้วจ้าทุกคน 200-300 ตัว ทุกคนดูท่าแม่บุ๊กเลยโอ้โหภูมิใจเนอะเวลาขายหมดแล้วมันภูมิใจใช่ไหม
ขอบคุณนะคะทุกคน
เป็นกองภูเขาแล้วทุกคน วิธีแพ็คก็ง่ายๆฉีกจ้าแปะ เป็นแบบนี้ รอรับเลยฮะทุกคนที่สั่งไป นับครบไหมมะครบไหม
นะ
มันเยอะจัด <laughs> ครบไหมดีใจอ่ะไม่คิดว่าจะมีภาพแบบเนี้ย ตั้งแต่วันที่คุยกันไว้ว่าจะทำเสื้อผ้าให้เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คิดว่าแบบ ทำออกมาแล้วจะมีคนอุดหนุนเยอะแบบนี้จริงๆขอบคุณมากๆทุกคนขอบคุณครับฝากเข้าไปกดติดตามเพจเสื้อผ้าแม่บุ๊กนะฮะที่นี่เลยครับผมเดี๋ยวขึ้นไปให้นะฮะที่ IG ก็ Book Collection Premium ขึ้นไปให้ครับหน้า IG ครับ
Collection Official
Book Collection Official ครับขอโทษครับจำผิดครับขึ้นไปให้ครับ
<laughs>
หมดสักทีทุกคน มา แพ็คของเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็ได้เวลาไปทำเมนูให้เพื่อนๆได้ดูว้าย
เมนูที่เราจะทำในวันพรุ่งนี้คือ
วันนี้เมนูที่เราจะทำในวันนี้ชื่อเมนูว่าคอหมูย่างคลุกฝุ่นกินกับข้าวอบมันกุ้งค็อกเทลมันสำคัญที่ตรงนี้แหละเมนูวันนี้วัตถุดิบจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันก่อนครับไป นู่นเพิ่งชูวัตถุดิบเสร็จลูกกลับมาแล้วใช้เวลาทั้งวันในการแพ็คของสวัสดีเพื่อนๆหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำก่อนแนะนำตัวก่อน
ก็ขอเรียกของเล่นก่อนแป๊บแป๊บ
เต่าอยู่นะ
เจ้า เฮ้ย
หอมได้ไหม
ได
วันนี้ให้หอมเพราะว่าอะไรวะพอซื้อรถให้เขาดิจะซื้อมาเต็มเลยเนี่ยรถอันเนี้ย
้
เนี่ยเขาชอบรถนี้มากเลยไอ้รถแบบเนี้ยที่มันถอยหลังแล้วมัน
อาปายา
วู โอเคช่วงนี้เดี๋ยวเรามาทำคอหมูย่างคลุกฝุ่นวิธีหมักจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูครับไป มาดูครับว่าคลุกฝุ่นยังไงครับอย่างแรกก็ใส่
น้ำตาลปี๊บนะคะ
ทำไมมามัมเวลาเปิดมาต้องใส่น้ำตาลปี๊บทุกครั้งก่อน
ต้องละลายมันไงคะ
อ๋อมันเป็นสิ่งที่ละลายยากสุด
ใช่
ใส่เลยนะครับหนึ่งก้อนใครชอบหวานเยอะใส่เยอะนะฮะ
เออใช่
แล้วก็ตามด้วย
ซีอิ๊วฝาเขียวค่ะ
ไปเลยครับฝาเขียวครับ
อืม
นี่ทุกคนดูคอหมูของเราดิคือเป็นคอหมูที่แบบว่ามันแทรกแบบพอดีพอดีนะฮะ และนี่ก็คือกุ้งของเราที่จะมาทำกุ้งค็อกเทลนะครับนี่ข้าวนี่เดี๋ยวมาดูหลังจากนั้นใส่อะไรต่อครับอันนี้
ซอสหอยนางรมค่ะ
เอาละไปเลยครับหนึ่งถ้วยจ้า เสร็จแล้วปุ๊บใส่อะไรต่อครับอันนี้
ผงลาบค่ะ
เป็นผงลาบสำเร็จรูป
ใช
ยุค่นี้ง่ายมากทุกคนแล้วก็ตามด้วย
พริกป่นค่ะ
ไปเลยครับหนึ่งถ้วยโอ้โห
แซ่บๆ
พริกป่นอะไรนะ คนวันนี้คือแซ่บแน่แสบแน่นอนครับวันนี้และที่มันคลุกฝุ่นก็เพราะว่าเราใส่
ใช่ ข้าวคั่วค่ะ
ไปครับนี่ฮะคั่วใหม่ๆร้อนๆเลยจ้าฝุ่นเริ่มมาแล้วครับสูตรการย่างหมูวันนี้เราไม่ได้แบบว่าหมักเสร็จแล้วไปย่างเลยนะทุกคนเราจะเอาไปอบก่อนเพื่อให้ข้างในมันสุกและข้างนอกมันแบบว่าอุ่นๆแล้วพอมาย่างข้างนอกมันจะเกรียมข้างในมันจะนุ่ม
อืม
เฮ้ย มันเป็นสูตรที่ดีมากอะนี่ขนาดยังไม่ได้ใส่สามเกลอเลยนะ
ใช่
แต่ขอนิดเดียวนิดเดียวได้ป่ะให้มีกลิ่นนิดๆนี่ครับทุกคนสามเกลอใส่เล็กน้อยครับปกติเราใส่เยอะนะแต่วันนี้แบบกลัวกลิ่นลาบมันหาย
ได้ค่ะ ใช่
เอาละ คอหมูแบบชมพูชมพูเลยทุกคนนี่ครับอย่างดีเลยนะอันนี้
อืม ใช่
ไปเลยจ้าลงไปครับเอาละจ้าหมักลงไปจ้านี่ฮะทุกคนโหโคตรน่ากินเลยอะ
เพิ่มความเงาค่ะ
ให้กับหมูนะครับใส่น้ำมันพืชลงไปครับหมูมันจะเงาเงาแม่เทคนิคแพรวๆมากเดี๋ยวนี้
ถูกต้อง ไม่ใช่แม่บอก
เอาแม่เป็นคนบอกสูตรมา
ใช่ค่ะใช่
หมักเสร็จเรียบร้อยทุกคนเอาไปอบก่อนครับไปเลยครับนี่ครับเข้าเครื่องอบครับตู้นี้นี่คืออยู่กับเรามาตั้งแต่สมัยเราทำคลิปแรกๆเลยจ่นถึงตอนนี้อบทิ้งไว้กี่นาทีคะนี้
ใช โอเค ประมาณ20 นาทีค่ะ
ตอนนี้เราไปทำ ข้าวอบมันกุ้งไปครับปิดครับ
ข้าวอบมันกุ้ง
ข้าวอบมันกุ้งมาถึงทำอะไรก่อนครับ
ตักมันกุ้งออกจากกระปุกนะคะทุกคน
นี่เป็นมันกุ้งของเราเองนะฮะทุก่คนเข้มข้นเข้มข้นแบบนี้สั่งซื้อได้ที่
อืม ใช ต้อง ไลน์แอดตัวเฮียค่ะ
เอาละ
อืม
เราเอามันกุ้งของเราตักออกมาแบบนี้นะฮะเสร็จแล้วก็
ใช่ ใช้มันกุ้งเสวยค่ะ
เป็นมันกุ้งแบบว่าอีกแบบหนึ่ง
ถูกต้องใช่
เทลงไปเลยครับ เอาละผสมแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่
นี่ฮะทุกคนมันกุ้งของเราผสมกับมันกุ้งแบบอีกแบบหนึ่งนะฮะที่ซื้อในห้างนะฮะทุกคนเป็นแบบนี้ทำไมต้องผสมสองอย่างอ่ะมะ
เพื่อความหอมความนัวค่ะ
อ๋อมันกุ้งของเราอันเนี้ย
ใช่ อือฮึ
มันได้ความมัน
ใช่
นะฮะส่วนมันกุ้งอีกแบบหนึ่งมันเป็นความนัว
ถูกต้อง
มาถึงก็ใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะแบบนี้
ถูกต้องค่ะ <laughs> กระเทียมสับค่ะ
แล้วก็ตามด้วย ใบครับ สับแบบนี้นะครับใครชอบแบบละเอียดละเอียดก็สับให้ละเอียดนะฮะแล้วก็เจียวกระเทียมกับน้ำมันให้เข้ากันแบบนี้ให้มันเหลืองๆนิดเดียว
ใช่ผัดนิดเดียวค่ะ
และที่สำคัญวันนี้ขาดไม่ได้คือ
ข้าวค่ะ
เป็นข้าวสารเลยนะฮะทุกคน
ถูกต้อง
นี่เป็นไงเทคนิคขั้นเทพตอนนี้
หลังจากนั้นก็
เทลงไปเลยครับมันกุ้งของบ้านเราครับที่ผสมกับมันกุ้งธรรมดาฮะ โอ้ย ผัดเสร็จไม่ใช่ว่ากินได้เลยนะ
ใช่
ต้องเอาไปหุงก่อนนะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ผัดไปเลยจ้าเอาให้ข้าวเปลี่ยนสีไปทุกเม็ดเลยนะฮะผัดจนมันเข้ากันดีเสร็จปุ๊บมาเลยครับตักออกมาเลยครับนี่ฮะหม้อหุงข้าวเรารออยู่แล้วครับเทลงไปเลยจ้า นี่ <laughs> เป็นการหุงข้าวแบบใหม่ น่ากินไหมทุกคนดูดิดูหน้าตามันดิแค่นี้ก็น่ากินแล้วอะหลังจากนั้นก็เหมือนที่เราหุงข้าวกันปกติไปเลยครับใส่น้ำเปล่าลงไปครับโอ้โห
ถูกต้อง
นี่อันนี้คือจิ้มเพื่ออะไรคะ
วัดระดับน้ำค่ะ
อ๋อเอาแค่ข้อเดียวใช่ไหม
ข้อครึ่งค่ะ
ไปเลยจ้า ได้กินข้าวฝีมือแม่บุ๊กแล้วจ้าเพราะแม่บุ๊กไม่ค่อยได้หุงข้าวเลยปกติเรากินข้าวแม่เนาะ
อ๋อ ต้องค่ะ
นี่เอ้ยมันไม่ได้หุงข้าวมากี่ปีแล้วเนี่ย
นานมากแล้วทุกคน
โอ้โหนี่คือ ข้าวที่แม่บุ๊กหุงเองในรอบหลายปีเลยนะจ๊ะ
ต้องค่ะ
เอาโอเคครับหุงข้าวรอให้สุกก่อน
ใช่
ช่วงนี้ไปย่างหมูดีกว่าเพราะว่าหมูสุกแล้วที่อบไว้
ใช่ค่ะ
มาเลยครับทุกคนนี่ครับเอามาย่างบนเตาแบบนี้โอ้โหดูดิที่เขาบอกว่าคลุกฝุ่นเพราะว่ามันเป็นเม็ดๆแบบนี้เนาะเป็นจากข้าวคั่วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
โหน่ากินมากแล้วพริกป่นนี่คือแบบ <laughs> มาเผ็ดแน่นอน โอ้โหทุกคนครับตอนนี้คือแบบน่ากินมากเราจะย่างให้ข้างนอกมันเกรียมๆใช่ไหม
ม้าหรือหมูคะ
หมูน่ากิน <laughs> ไม่ใช่หมาหมาน่ากินอยู่แล้วหมาสวยอยู่แล้วเปิดนะครับโอ้โหมีกุ้งด้วยเหรอ
ใช่
มาใส่ไปตอนไหน
เราอยู่ช่วงเปลี่ยนหม้อทุกคนตอนแรกเราใส่อีกหม้อหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่
มันนานเกินไป
ต้องใช้หม้อแม่
ถูกต้อง
<laughs> อ๋อตอนนึ่งข้าวอ่ะนึ่งให้สุกก่อนเสร็จแล้วเอากุ้งลงไปใส่อย่างนี้
ถูกต้องค่ะ
โหสวยมากเลยทุกคนดูดิ
ใช่
โอเคตอนนี้เสร็จทุกอย่างแล้วโอ้โหขั้นตอนเยอะมากกว่าจะย่างหมูกว่าจะหุงข้าวกว่าจะทำกุ้งเสร็จทุกคนฝากคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้
ครอบครัวตัวบี
ขออนุญาต
ลาไปก่อนนะคะ
ไม่ไปครับผมขออนุญาตไปจัดจานก่อนครับไป ทุกคน ดูครับน่ากินไหมครับโอ้โห
โอ้ตายแล้ว
ไม่นั่งตรงนี้เหรอ
คอหมูย่างคลุกฝุ่น
นิ่มมาก
นี่ทุกคนเอาไว้บนนี้เลย อันนี้คือข้าวอบมันกุ้งของบ้านเรานะใครอยากกินมันกุ้งแบบเนี้ยเนี่ยสั่งได้ที่ไลน์แอดตัวเฮียนะครับนี่ฮะทุกคนอ้าปากครับเป็นเมนูที่ ทำให้การกินไม่ซ้ำจำเจฮะ
อ๋อจริงเหรอไม่รู้ได้ไงอ่ะ
แม่ครูโบ
นี่ฮะทุกคนข้าวอบมันกุ้งของบีบีถ้าอยากกินมันกุ้งแบบนี้ต้องสั่งซื้อที่ไหนครับลูก
ได้แอร์ตัวเฮีย
ใช่ ต้องไม่เข้าใจว่าแม่จะไปไหน แม่ก็อยู่ใกล้ๆกันครับ
ไม่นั่งข้างเองแล้วมันโคตรเปื้อนไง
มา
นี่
ต้องใส่ซีฟู้ดด้วยค่ะ
วันนี้มากินบอนดี้สองซอง
ทำไมอ่ะ
กลัวอ้วน
ไม่แป๊บนึง
โอ้โหกุ้งค็อกเทลแม่
ไปเลยค่ะ
คำนี้มันจะฟินแค่ไหนตามด้วยหมูสักชิ้นหนึ่งนี่ ข้าวมันกุ้งแม่
บาตักให้แม่หน่อยค่ะ
น้องไม่ต้องตักเธอตักเอง
แม่คำนี้มา
เดี๋ยวแม่
ถ้าป้อนเลยไม่จบอ่ะ ต่างคนต่างกินไม่ต้องยุ่งกับม้า
บีบีจุ่มให้ดูหน่อยจุ่มยังไงคะ จุ่มลงไปเลยค่ะ เอาละ เป็นไงบ้าง อร่อยทำยังไงมันกุ้งบ้านเรามันปูบ้านเราปูอ่องบ้านเราสั่งซื้อได้ที่
อย่างเงี้ย
มันรสชาติเป็นยังไงบีบีรีวิวให้ฟังหน่อยมันรสชาติเป็นยังไง
เข้มข้น
อ๋อแล้วเป็นยังไงอีก
บอกเลย
กลมกล่อม
กลมกล่อมด้วยแล้วมีอะไรอีก
เนียนมาก
มันเนียนมากโอ้โห
ไม่วันนี้บีบีกลับมาจากโรงเรียนบีบีเล่าให้มาฟังว่าตอนที่หนูเรียนดนตรีอะค่ะพ่อครูเลยนะลูก
อะไร
พ่อคนอิงบอกว่า บีบีไหนปูอ่องอ่ะ
ที่โรงเรียนถามหาปูอ่องอะครับจริงเหรอแล้วพี่ทำไงอะ
บีบีบอกว่าสั่งซื้อได้ที่
ใส่ตัวเฮีย
แล้วส่วนชุดเนี้ยสีเหลืองเนี้ยวันนี้เขาบอกให้มาว่าพีทได้โปรดเอาไปให้ใครนะลูกแม่ครูเลยนะคะ
แม่ครูโบ
แม่ครูอะเอฟเสื้อแม่บูไม่ทัน
มัน
ดู
อิ่มแล้ว
ข้าวอบมันกุ้ง
ป้ากินคำใหญ่ไม่ได้เดี๋ยวติดคอ
เวลาอาหารอยู่ในปากห้ามพูดบีบีบอกป๊า
ครูพูดอย่างนี้เหมือนมีแม่สองสามคนอะ
ไม่
ป้าใจหายนะลูกโตขึ้นทุกวันทุกวันแบบเนี้ย
ใจหายทำไมเลี้ยงไม่โตแล้วมันก็ไม่ต้องเลี้ยงแล้ว
โอ้เอากุ้งเอากุ้ง
มันก็ต้องเลี้ยงให้โต
ปลาหมึกเปื้อน
เขาหยิบเขาเอง
โอ้อันนี้บางทีเมียก็เสียใจเลยนะน้อยใจนะแล้วน้อยใจไปก็ไม่ง้อด้วยนะ
บีบีจิ้ม
ล่าสุดลูกต้องแบบว่าให้พ่อแม่ขอโทษกันแล้วค่ะ
ล่าสุด <laughs> เดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดูคลิปนี้เลยครับ บีบีเป็นกาวใจอะแม่เขาบอกว่าลูกคือโซ่ทองคล้องใจนี่เรื่องจริงนะ
จริง
แม่ต้องรักลูกเยอะๆนะ
ไม่รักแล้วโตแล้วอ่ะได้แต่ห่วงอยู่ห่างๆ
แต่แม่ห่างเกินไปทุกวันเนี้ย ล่าสุดขอฟ้องหน่อยล่าสุดเมื่อเช้าบ้านร้องไห้กับบุ๊กอะป๊าป๊าออกไปหน้าบ้านใช่ป่ะแล้วป๊าป๊าเจออาม่ากำลังขึ้นรถเฮียทักอาม่าว่า เอ้าแม่ไปไหนอะแม่หันกลับมาทุกคนรู้ป่ะว่าอะไรอ๋อไปตลาดสักพักหนึ่งมีคำว่าอะไรป่ะ มึงต้องมาถามกูเลย
ที่เองไปไหนมาไม่เคยยุ่งไม่เคยถามไม่เคยบอกด้วย
นี่ไงแม่ไม่ใส่ใจแม่ห่างไปทุกวันนี้จริงป่ะมะ
ล่าสุดวันเสาร์แม่ไปไหนก็ไม่รู้ทุกคน
เออ อ่า
แล้วเฮียลงมา
เออ
ถามหาแม่
เออ
ถามอยู่นั่นแหละบุ๊กก็บอกว่าไม่รู้ยังไม่เห็นแกเลยก็เลยโทรไปถามแม่อยู่ไหนคะทำไมอยู่ข้างนอกมากับพี่เป้าแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับแล้วทำไมอะอะไรเงี้ยอ๋อเปล่าค่ะบ้านให้ถามทำไมที่อยู่ก็ไม่ถาม
เห็นไหม ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นหรือเปล่านะแต่เฮียเป็นเวลาเฮียตื่นมาแล้วเฮียรู้สึกว่ามีเสียงก๊อกแก๊กอยู่ในบ้านรู้สึกว่าเขาอยู่บ้านอ่ะเฮียสบายใจละเฮียจะแบบอ๋อแม่อยู่
กูอยู่แม่กูอยู่
แม่กูอยู่แต่กูต้องออกข้างนอก
แต่กูไป
ไม่อยากให้แม่เขาไปไหนอย่างเงี้ย
เออ
คนแต่ก็ไม่เคยชวนแม่ไปไหนนะ
เวลาเฮียไปข้างนอกเฮียจะกลับทีนึงก็ประมาณ 4-5 ทุ่มแต่แม่
โอ้โห
ออกไปข้างนอกแป๊บเดียวชั่วโมงเดียวเขาพูดแล้วเมื่อไหร่จะกลับบ้าน
เขารีบไปรีบกลับไง
เฮียถึงไม่อยากเอาเขาไปเอาไหนแต่อยากให้เขาอยู่บ้านแม่อยู่บ้านแล้วรู้สึกแบบ
ใช่
แม่อยู่บ้านอ่ะพอวันไหนที่ประตูมันปิดอ่ะบ้านกับบุ๊กมองหน้ากันแล้วแบบเหมือนบ้านไม่มีชีวิตชีวา
ไม่ทุกคนแล้วพอแม่นั่งแก๊ปนะให้บุ๊กกดแมปดูอยู่นั่นน่ะแม่อยู่ตรงไหนแล้วแม่อยู่ตรงไหนแล้ว
นี่คือเบื้องหลังว่าบัสห่วงแม่แค่ไหนแม่รู้แล้วแม่จะได้ซึ้ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ไม่เสร็จแล้วเขาอยากโชว์แม่เขาโทรไปหาแม่เขาบอกแม่อยู่บิ๊กซีพระราม 2ใช่ไหมบ้านรู้อะไรอย่างเงี้ย
อยู่บ้านมันไม่ถามไม่โทรพอเราไม่อยู่ปุ๊บเอาละม้าจะไม่รับก็ได้แต่ว่าถ้าไม่รับใช่ไหมถ้าไม่รับสามพี่น้องถึงกันหมดเลย
โทร
ใช่
หาหมดเลย
แต่ก็ไลน์บอกบิวนะแล้วก็ส่งรูปให้บิวดูบิวบอกว่า
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าแม่ไม่รับนะ
บิวบอกโอเคเพราะว่าต้องบอกบิวไงเดี๋ยวบิวไม่รู้ว่าม้าอยู่แล้วก็เปิดประตูมา
โอ้โหต้องบอกบิวแต่เรา
อ่ะต่อไปนี้เวลาเองไปไหนเองต้องบอกม้านะม้ามองมาเงียบกิ๊บ
ลูกไม่จำเป็นต้องบอกแม่
นั่นโอ้โห
ทุกคนเฮียไปกินโอมากาเสะใช่ป่ะล่าสุดสมมตินี่ร้านใช่ไหม แล้วหน้าร้านอ่ะมันจะมีบันไดเป็นขั้นๆอย่างเงี้ยแม่แล้วที่จอดรถคือจะต้องจอดแบบนี้
ฟ้าแล้วบีบีอยู่ไหน
บีบีไปโรงเรียนป๊าป๊าเลยแอบไปกับมาม่าสองคนใช่
เราจะบอกว่ารอบที่เรากินอ่ะคือเขาปิดรอบให้เราสองคนเลย
เขาปิดให้เราสองคนให้กินกันสองคนนะ
แล้วเขาว่ารอบเที่ยงเฮียไปช้าทุกคนไปเลท10 นาทีเชฟก็เลยต้องมารอด้านหน้า
พอเฮียไปแล้วเขาทำอย่างเงี้ยโอมากาเสะแล้วมาขับอย่างเงี้ยโอ้เท่ว่ะบ้าก็แม่ขับไปถึงร้านอย่างงี้ป่ะเขายืนด้านหน้าอย่างเงี้ยแหละ เฮ้ยปัง เขาอย่างเงี้ยออกมาก็ แล้วเขาอย่างเงี้ยเขาเหมือนปรึกษากันเอาไงดีวะ แล้วเงี้ยกับบุ๊กอยู่ในรถเงี้ยเอาไงดีวะอายชิบหายเลย มันก็เปิดประตูใหม่ครับขอดูกันชนหน้าหน่อยแล้วบรรยากาศดีๆนะพอรถชนบุ๊กเป็นไงบ้าง ป๊าป๊าม้าบอกแล้วใช่ไหม ว่ามันมีบันไดค่อยๆไม่เป็นไรม้าเดี๋ยวเราไปซ่อมเดี๋ยวเราไปเคลมประกันกัน ไปกินแล้วมีอารมณ์มีความสุขแล้วกันนะแล้วเชฟก็ยืนมองอย่างเงี้ยไอ้เชฟนี่มันโอ้ยอย่างเงี้ย
กันชนมันไปบันไดขั้นแรกแล้วใช่ไหมต้องถอยออกมา
โอ้โห
เวลาเฮียขับรถเฮียเขาจะเหม่ออะไรเงี้ยแล้วบุ๊กก็จะแบบคอยมองให้อะไรเงี้ยแบบคอยช่วยเขา
ทุกวันนี้เฮียเหมือนมี navigator อยู่ข้างๆอะแม่เข้าใจป่ะ
ขนาดมีนะ ตอนนี้มีสุธีเพิ่มขึ้นมาคน วันนั้นขับไปไหนวะ ขับกลับจากหัวหิน ขับมาแล้วตอนนี้เขาจะแซงแล้วเขาไม่ได้ดูข้างหลังไงเขาจะเข้าไปครึ่งแล้วไอ้คันนี้มันมาบอกอุ้ยเฮียขับ คือเขา
เฮ้ยถ้าไม่เต็มใจมาไม่เป็นไรเลยแล้วแม่ไปไหนอะทุกคนโบ เอานี่ตกลงมาบุ๊กหายหมดเลยบุ๊กพร้อมที่จะลุกไปเสมอ
ไม่อยากกินอะ
เฮียบอกเลยว่า
จิ้มอะไร
ข้าวอบมันกุ้งอะ
ซีฟู้ดตัวเฮียปะ
ใช่
อ๋อยอเขาเก็บไปหมดแล้วนี่
เขาเก็บไปแล้วแต่เฮียแอบเก็บไว้ล็อตนึงไง
เฮียครับแต่ผมกับโบเสียใจนะเพราะว่าผมรอเฮียโทรมาตั้งแต่5:30
เดี๋ยวเฮียพูดให้ฟังเพราะอะไร ว่ายา
ผมกับโบรอเฮียตั้งแต่5:30
ไปแล้ว
บางคนเปิดประตูให้เปียกหน่อย
ไปดูใน TikTok สุธีเฮียเห็นละ
ของม้า400,000
สนุกมาก
จริงป่ะ
มาไม่ได้400,000ค่ะมา800,000
วันนี้เล่นกันมา อันนี้ข้าวอบมันกุ้ง
ครับผม
ราดกับซีฟู้ดของตัวเฮีย
เขาด้วยนะ
แล้วกินกับคอหมูย่าง
800,000
ฝุ่นอ่ะสุธีเวลากินแบบนี้ถูแบบนี้ครับให้เพื่อนดูครับกินให้ดูหน่อยครับ
อันนั้นหมูคลุกฝุ่นอันนี้หมูคลุกอะไร
คลุกข้าว
น่ารักนะข้าวกรุบกริบกรุบกริบน่ารักน่ารัก เป็นไงเอาความ
อันนั้นหมูคลุกฝุ่นอร่อยหมูคลุกข้าวยังไง
กลมกล่อม
กลมกล่อมแล้วปั้นมาดีกลมกล่อมกลมกล่อมล่าสุดเฮียไปกินโอมากาเสะ
ไม่ได้ถาม
อันนี้เขาเรียกว่าเกินช็อตอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าหม้อแปลงระเบิดล่าสุด หลังจากโอมากาเสะชนคันดำนะเสร็จแล้วปุ๊บบ้านเฮียเป็นรถสองคันคันดำเสร็จปุ๊บล่าสุดเลย
เป็นอะไร
พี่ชายบุ๊กมาเฮียก็เลยพาพี่ชายบุ๊กอ่ะไปซื้อของที่แมคโคร แล้วที่แมคโครที่จอดอ่ะมันจะมีนี่มันจะมีหินข้างหน้าใช่ป่ะเพื่อให้เอาล้อไปชนอย่างนี้แต่เฮียไปจอดอีกที่หนึ่งซึ่งหินมันอยู่สูงอย่างนี้บุ๊กกับพี่ชายบุ๊กอ่ะประเมินสถานการณ์แล้วว่าถ้าเฮียขับไปเนี่ย
อุ้ยตาหลวงขวาวะ
ขวาร้าย เฮียช่วย บุ๊กกับพี่ตั้มบอกว่าพอแล้วแต่เฮียแบบคิดว่ามันได้เว้ย
อ่า
แล้วมันมีลุงนั่งอยู่ข้างหน้าเขาลังนั่งของเขาอยู่อ่ะปุ้งลุงเขานั่ง แตกสองคันครับไปดูได้เลยครับ
ทะเลาะกันเลยดิ
ป้าแย่แน่พี่ชายเขาอยู่บุ๊กนั่งอย่างนี้เลย
ไอสัตว์เมียวอีกแล้ว
แล้วสักพักหนึ่งเขาลงจากรถพี่ชายเขารู้เหมือนพี่ชายเขารู้เขาเดินนำไปก่อนเลยแล้วบุ๊กเดินอย่างเงี้ยเขาเดินช้าๆเหมือนรอบุ๊กอะเหมือนรอเราสถานการณ์นั้นไม่อยากจะเดินไปเทียบอะ แบบว่ากูอยากจะทิ้งระยะอยู่อย่างเงี้ยเฮียก็พยายามเดินช้าที่สุดแล้วนะแต่เขาช้ากว่า ใกล้เข้าไปรู้สึกเลยว่าแบบแม่งร้อนว่ะร้านตรงนั้นสุกหมดเลยหมู
เอาเป็นว่าพูดอะไรดีกว่า
ป้ามาบอกแล้วใช่ไหมมันสองคันแล้วนะป้าก็ม้าบอกแล้วไงนี่บอกม้าไม่เป็นไรหรอกเรามีประกันเดี๋ยวเราก็ไปเคลมไม่ใช่มันมีประกันแล้วเราไปเคลม มันต้องป้องกันก่อนจะเกิดขึ้นอ๋อม้ามันผ่านไปแล้วมันเกิดขึ้นไปแล้วไม่ได้เราเฮฮากันนะแต่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น
แต่เฮียเข้าใจว่าทำไมพี่บุ๊กด่าคือมันเป็นคนเสี่ยงเว้ยแทนที่มันจะไม่ต้องเป็นอย่างเงี้ยแต่มันต้องทำให้มันเป็นอ่ะ
เออเนี่ยเหมือนบุ๊กเลยนิสัยเหมือนบุ๊กเลยอย่างนี้เลยบุ๊กพูดอย่างนี้เลยบอกว่าแพง
ไม่คือบอก ถ้าไม่ตั้งใจอ่ะโอเคเข้าใจปะแต่ถ้ารู้ว่าแบบ
แต่เฮีย
มึงก็รู้ว่ามึงจะถอยอ่ะ
มันจะเกิดขึ้น รู้ฮะรู้ แต่เฮียในใจคิดอะไรป่ะมันรู้ว่าจะชน ไม่มันรู้ว่ามัน50-50ว่ามันจะเกี่ยว
กูลองสักนิดหนึ่ง
ขอหน่อย ในใจมันมีเพลงนี้ขึ้นมาก็ลองสิจ้านะจ้ามันจะไปยากอะไร
มันเป็นคนอย่างเงี้ย
เหมือนในตอนที่มันโทรศัพท์ตกน้ำอ่ะ ฟองแม่งเยอะ
เฮียทำโทรศัพท์ตกน้ำอยุธยาแม่น้ำอยุธยาตอนนั้นเป็นแล้วรู้ป่ะเฮียเนี่ย ไม่อยากจะเดินสวนบุ๊กเลยรู้ป่ะเพราะบุ๊กก็เป็นคนเตือนแล้วว่าอย่าไปนั่งริมน้ำแล้วเล่นโทรศัพท์นะ
ไม่เฮียมันเล่นไม่เท่าไหร่มันเอาลูกไปด้วย
ใช่สุดท้ายบีบีเป็นคนปัดที่เฮียถือแล้วหล่นไป ก็พยายามจะไม่เจอหน้าเขานะบังเอิญเฮียไปเข้าห้องน้ำ เดินออกมาแล้วบุ๊กเดินมาพอดีแล้วสองคนทำไงป่ะ แต่ทางเข้าห้องน้ำมันเล็กแบบนี้ใช่ป่ะบุ๊กก็เดิน
ก้มหน้า
บุ๊กเอาหลังไปชนไอ้สังกะสีอะ
ไอ้เหี้ย
ให้มันดังเข้าไว้ให้รู้ว่าฉันตอนเนี้ยฉันไม่ไหวแล้วนะไปก็ไปวะก็เดินสวนแต่ก็มองหน้าเขาแล้วแหละแต่ไม่ได้คุยเพราะว่าเรากำลังไอ้นี่อยู่ไงกำลังมัน
แล้วก็ไม่คุยเหรอ เครียด
กำลังเครียดเรื่องโทรศัพท์อยู่
รู้ป่ะถ้าเป็นสุธีสุธีทำไง
ทำไง
เธอไม่ทำอย่างนี้
ถ้าเฮียไปพูดกับบุ๊กว่าบุ๊กไม่ทำแบบนี้
สุธีเลย
กูรับรองว่าสังกะสีนั้นอาจจะแบบ
โอ้
สังกะสีเขาคงต้องเอียงไปฝั่งนึงอะ
แล้วเขาเดินแล้วไงบ้างเขาเดินมาหาม้าเขาบอก แม่ดูนะแม่ต้องจัดการนะ พูดไง
แต่สิ่งที่เขาทำมาถูกแล้วเพราะว่าเขาจะเตือนทุกอย่างแล้วก่อนที่จะเกิดเรื่องอะไรขึ้นเขาจะเตือนหมด
ไอเนี่ยไม่ชอบ
แต่เฮียเป็นคนชอบแบบนิดนึงนะ อีกนิดเดียว
จะบอกทุกคนไม่ได้เสียดายโทรศัพท์แต่งานลูกค้าอยู่ข้างใน
อ๋อใช่
ใช่ไม่ถ้างานหาย
โทรศัพท์
ต้องกลับไปถ่ายใหม่
ไปอ่ะ ต้องกลับไปทำใหม่แล้วต้องรบกวนลูกค้ามาอีกลูกค้ามาจากปาจีนเพื่อมาดูเราถ่ายไงแล้วงานนั้นน่ะอยู่ในโทรศัพท์แล้วหล่นไปหมดเลย
ไหนลองเล่าซิบ้านน้องแทนนะคะ ขับรถ
ใครวะ
วันนี้
ขอเป็นเรื่องสุดท้ายของวันนี้นะครับจำรถกระบะบ้านเราได้ใช่ไหม
ไอ
เก่าๆคันนึงอะสมัยก่อนอะ
แล้วไง มันเป็นรถที่แบบเอาไว้
มันเป็นรถที่
ขนไม้อะ
ขนไม้แล้วเก่าๆมากแล้วเฮียยอมรับตรงๆเลยเมื่อก่อนอะสมัยก่อนเด็กๆก็เห็นรถเพื่อนมีรถเก๋งอะไรเงี้ยเราก็อยากจะมีอะแต่ว่าเราไม่มีเราก็เลยขับรถกระบะคันนี้ไปแล้วบ้านเพื่อนอยู่นี่ไปจอดอีกบ้านหลังนึงตรงนู้นเลยไกลๆเลย
เออ
มันไม่เคยไปจอดหน้าร้านหรอก
เพื่อไม่ให้เขารู้แล้วก็เดินกลับเข้ามาแล้วก็ปาร์ตี้กันแล้วหน้าบ้านเขาอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะนี่บ้านอยู่อย่างนี้แล้วหน้าบ้านเขาจะมีเสาไฟฟ้าอยู่อย่างนี้เล่นกันไปประมาณสักตีสองตีสามกลับบ้านแล้วเฮ้ยเดี๋ยวกลับก่อนนะทุกคนมันจะไปส่งกันรู้เลยว่ามันต้องไปส่งเฮียรีบวิ่งเลยเว้ย เฮียวิ่งไปเอารถเลยเว้ยแล้วแบบกูรู้แหละมึงต้องมาไม่ทันมันยังไงมาไม่ทันพวกมึงนั่งกินอะไรกันอยู่เงี้ยสตาร์ท พี่บาสไปไหนกันนะพี่บาสออกมาทั้งบ้านเลยเฮียกูหยุดเงี้ย ไอสัตว์เอ้ย
กูแม่งไม่อยากให้เห็น
กูแม่ไม่อยากให้เห็นอยู่ไอ้เหี้ยแล้วเขาออกมาเขาไม่มีใครหัวเราะเฮียนะแต่เฮียในใจแบบอีกนิดเดียวกูจะได้ไปแล้วไอ้สัตว์ แล้วชนเสาไฟหน้าบ้านเขาแล้วบ้านเขาตะเทินหมดเลยแล้วไอ้เหี้ยออกมากันหมดเลยรู้หมดเลยขับกระบะ แล้วเฮียอายตรงที่เฮียบอกว่าเขานั่งแท็กซี่มาตอนแรกก็เป็นห่วงไง
อุ้ยโคตรอายเลยเหี้ยทำไมกี้โกง
ไม่โบ
อ่ะโอเคทุกคนยังไงก็
วันนี้ผมขอลาตัวลา
สนุกแค่นี้วันนี้ยาวมากทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครอบครัวเราด้วยครับสำหรับวันนี้
ครอบครัวตัวบอ
ครอบครัวตัวบอ
ครอบครัวตัวบีขอลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะทุกคน